โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ สถานีตำรวจภูธรโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ดำเนินโครงการในหมู่บ้านเป้าหมาย บ้านใหม่หัวสะพานหมู่ที่ 16 ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ได้สำเร็จลุล่วงตามแผนงานปฏิบัติงานตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา และได้ส่งต่อความยั่งยืนที่หมู่บ้านเป้าหมายแห่งนี้โดยมีอำเภอโชคชัย องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งอรุณ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม ร่วมสนับสนุนการทำงานอย่างเข้มแข็งจนประสบความสำเร็จ วันนี้ผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เข้าร่วมโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานีตำรวจภูธรโชคชัย ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาได้รับโอกาสจากคนในหมู่บ้าน ทุกคนมีอาชีพ มีงานทำ เสมือนได้รับชีวิตใหม่ ซึ่งหนึ่งในตัวแทนผู้ที่เข้าร่วมโครงการบอกว่า โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานีตำรวจภูธรโชคชัย เป็นการให้โอกาสชีวิตได้เดินไปในทางที่ถูกต้อง และสัญญาว่าจะไม่กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกตลอดไป
พอเข้าโครงการก็คือเราก็เหมือนกับถูกตีกรอบให้อยู่ในความถูกต้องของกฎหมาย ก็คือเราจะต้องมีวินัยในการมีชีวิตก็คือเรื่องเหล้าเรื่องยาเราต้องหยุดเลย แล้วก็ไม่เข้าไปหามัน เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเรา มันเป็นกฎเหมือนเราอยู่โรงเรียน แต่เหตุผลก็คือมันก็ดี เพราะว่าเรามีวินัยในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้น และอีกอย่างก็คือ ถ้าเราหันไปมันจะทำให้เราเข้าใจว่าเราจะต้องถูกตรวจสอบ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่ามันเป็นความน่ากลัวที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราจะต้องถูกลงโทษถ้าเราทำผิดแล้วว่าหันกลับไปหายาอีก แต่ทีนี้ มันดีที่ว่าเราได้รับความช่วยเหลือจากพี่มนต์อย่างที่ว่านะก็คือได้เขาได้ให้โอกาสคือฝากงานให้เราทำเราก็มีอาชีพ
โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานีตำรวจภูธรโชคชัยยังได้ขยายผลไปสู่หมู่บ้านต่างๆ โดยทางอำเภอโชคชัยได้นำรูปแบบและผลการทำงานที่สถานีตำรวจภูธรโชคชัยทำเอาไว้ เป็นต้นแบบในการทำงานยังหมู่บ้านอื่นๆ นายธรรมทัศน์ทองสำโรงในอำเภอโชคชัยบอกว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและประสบความสำเร็จในหมู่บ้านเป้าหมายไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่อำเภอเล็งเห็นก็คือ สถานีตำรวจภูธรโชคชัยได้ส่งต่อความยั่งยืนในด้านต่างๆ ไม่เฉพาะหมู่บ้านเป้าหมาย บ้านใหม่หัวสะพานหมู่ที่ 16 เท่านั้น แต่ในขณะนี้ทางอำเภอยังคงร่วมมือกับตำรวจในพื้นที่ ขยายพื้นที่การทำงานไปยังหมู่บ้านต่างๆ อีกด้วย
คือตอนนี้หมู่บ้านที่เราทำเนี่ยมันสำเร็จ เป็นรูปธรรมอย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะขยายต่อ จะขยายต่อไปยังหมู่บ้านข้างเคียง แล้วเราจะขยายต่อไปทั้งอำเภอเลยนะฮะ ผมว่าโครงการที่ชุมชนยั่งยืนเนี่ยหรือว่าโครงการปักกลดเนี่ย เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ทั้งอำเภอนะฮะ อำเภอโชคชัยเราเนี่ย ก็จะเป็นอำเภอที่ปลอดยาเสพติดได้ และถ้าหากว่าทั้งประเทศทำเนี่ย จะดีมากๆนะครับ มันจะเป็นการที่เรา แก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน เป็นแบบยั่งยืนเลย เพราะว่าชุมชนดูแลกันเองนะครับ
การขยายผลโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานีตำรวจภูธรโชคชัยในวันนี้พันตำรวจเอกบุญโปรดประเสริฐศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโชคชัยได้มอบหมายให้พันตำรวจโทรัฐวิทย์อนันติโรกฤทธิ์รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโชคชัยร่วมกับปลัดอำเภอโชคชัยนายชานรงค์สุขชาติผู้นำหมู่บ้านนางระเบียบขาวชะอ้อนพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลโชคชัยและอสม.ได้ดำเนินการไปยังหมู่บ้านข้างเคียงเพื่อปูพรมเอ็กซเรย์ชุมชนตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายกลุ่มเสี่ยง พบว่ามีสารเสพติดจำนวน3รายเตรียมนำเข้าสู่กระบวนการโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดถือเป็นการขยายผลการทำงานไปยังทุกตำบลหมู่บ้านตามนโยบายของนายอำเภอโชคชัยโดยมีสถานีตำรวจภูธรโชคชัยเป็นผู้ให้คำแนะนำและร่วมปฏิบัติงานไปพร้อมกับทุกภาคส่วน
โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก นะครับที่ผมบอกว่าเราได้มีการประชุมกันก็ ผมได้มีการย้ำกับผู้นำชุมชนว่า ให้เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับให้โอกาสทางสังคม นะครับแล้วก็ให้มีโอกาส ถ้าพูดคุยได้ก็ให้พูดคุย นะครับทักทายปราศัยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันแนะนำชี้แนะแนวทาง ทำยังไงก็ได้ที่จะให้เขาหลุดจาก วงจรในเรื่องของยาเสพติด นะครับ
ในหน่วยสาธารณสุขก็เป็นหน่วยที่จะไปช่วยในเรื่องของการที่จะไปร่วมตั้งแต่ค้นหาคัดกรองเนาะเพราะสามารถที่จะเข้ากับชุมชนได้ค่อนข้างดีในเรื่องของสายสุขภาพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเราเจอเคสหรือผู้ป่วยที่ใช้ยาเสพติด เราก็ใช้วิธีการพูดคุยคัดกรองเนาะเพื่อที่จะได้ประเมินเนาะว่าเขาติดมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วก็เป็นการให้ความรู้กับ ผู้ที่ใช้ยาแล้วก็ครอบครัวไปด้วย เขาจะได้เข้าใจ แล้วก็จะได้ช่วยในเรื่องของอะไรนะ ช่วยในเรื่องของการมีส่วนร่วมที่จะทำยังไงให้ลูกหรือหลานหรือคนในสมาชิกในครอบครัวที่ใช้ยาเสพติดเลิกยาได้
โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติเป็นโครงการที่ตำรวจภูธรภาค 3 สนองนโยบายของนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ต้องการให้หมู่บ้านหรือชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาผู้ติดยาเสพติดโดยนำผู้ติดยาเสพติดมาบำบัดในชุมชนที่เรียกว่า CBTX เรื่องนี้พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 อธิบายว่าชุมชนบำบัดจะเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่รากหญ้าทำให้การแพร่ระบาดของยาเสพติดลดลงการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการออกไปยังชุมชนต่างๆจะเป็นการตัดตอนปัญหายาเสพติดที่เรื้อรังตามนโยบายที่ว่าเมื่อไม่มีผู้เสพก็ไม่มีผู้ขายตนมั่นใจว่าโครงการนี้คือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องอย่างแท้จริง
การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ในการที่รักษาสภาพชุมชนให้ปลอดจากยาเสพติดอย่างถาวรนะครับ ก็มีการจัดการป้องกันภัยในหมู่บ้าน การสื่อสาร การส่งต่อในเรื่องความสงบสุขเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน โดยใช้ภาคีเครือข่ายในชุมชน ให้ดูแลตนเองให้ได้ โดยมีตำรวจและฝ่ายปกครองเป็นพี่เลี้ยง ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกพื้นที่นะครับ มันก็จะปลอดยาเสพติดไปโดยอัตโนมัติ
ด้านนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นโครงการที่ก่อประโยชน์ต่อหมู่บ้านโดยตรง การสร้างความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรืออสม.จะเป็นการเสริมพลังการทำงานในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านได้อย่างยั่งยืน
ผมเองได้รับทราบและติดตามการดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งทางตำรวจเองได้มีการนำหลักการของโครงการปักกฎ แล้วมาต่อยอดนะครับ ก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นโครงการที่ สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาถึงในระดับตำบลหมู่บ้านเลยทีเดียว ในส่วนของฝ่ายปกครองเองผมก็ได้สั่งการให้ทุกอำเภอทุกพื้นที่นะครับว่าเราจะต้องรับโครงการนี้เข้ามาดำเนินการต่อเนื่องและผมคิดว่าถึงวันนั้นเราจะมีหมู่บ้านที่เข้มแข็ง สามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณ ทางพี่น้องตำรวจหลาย พื้นที่ที่ดำเนินโครงการนี้ นะครับแล้วได้ทราบว่าทางสถานีตำรวจภูธรโชคชัยเนี่ย ได้ดำเนินการอย่างเข้มแข็งผมได้ติดตามอย่างใกล้ชิดตั้งแต่เริ่มโครงการ จนวันนี้ก็คิดว่าจะเป็นตัวแบบที่ดีในการนำโครงการนี้ไปใช้ในพื้นที่อื่นได้เป็นอย่างดีครับ
ต่อจากนี้โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดสถานีตำรวจภูธรโชคชัยเป็นเพียงแค่ผู้ประสานงานในการวางกรอบและร่วมดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้การแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนเกิดความยั่งยืนนั้นหน่วยงานต่างๆทุกภาคส่วนและประชาชนในหมู่บ้านนั้นๆต้องร่วมมือร่วมแรงกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพราะหากทุกภาคส่วนร่วมมือกันแล้วเชื่อว่าหมู่บ้านนั้นๆจะมีความผาสุกมีความยั่งยืนตลอดไปเช่นเดียวกับบ้านใหม่หัวสะพานหมู่ที่ 16 ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ครับ